เห็นแค่
อืม อืมอู้ทะลุปุดปอด <laughs> จูงใหญ่
เรื่องของคนโอ้ใหญ่
น้ำต้องใหญ่ เนี่ยกินได้เดี๋ยวพอมากินได้ไหม อืม ตรงนี้มันมีพันนี้เออมันต้องเลือกตรงนี้มันมี
เลือกกินตรงนี้แล้ว เลือกกับตาพอ บอกให้ทำ
มันหากินยากต้องเลือกกินไปแล้วต้องเลือกกิน หายาก หาของกินยากไปแล้ว
ของ
เลือกน้อยนึง เลือกน้อยนึงเลือกเยอะเลยแหละ นั่งติ๊กใส่ไปด้วยนะ เผ็ดใช่ ใช่ อืม อืมด้วย ผัดเผ็ด มันก็หมดนี่นะ ไปแบบนี้ อืมมืด ว่าทำไมมันมืด
หมอเมิดดูหมอเมิดจับ
อืม เรื่องช้าจริง
ออนไลน์อยู่ให้เขา
อืม
ให้ทางนั้นก็เบาเลย
อืม
อืมเขาก็ต้องรู้หัวหน้างานเรารู้
อืม ทำงานโรงงานป่วยเจ็บป่วยก็ต้องทำ <laughs> พอยังแน่นอน
ยัง น้อย
มัน
เดี๋ยวถ้าจะพอก็พอเพราะมันมันนี้แหละ
มันก็พันนี้แหละไม่เอาเรื่องนี้ก่อน เหลืองพอแล้วยัง
เรื่องอีกหน่อยมันได้
เหรอ มันจะเหนียวอ่ะดิ
ก็รีบเร่งช่างไม่ได้กระปงกระป๋องแล้วนะ
เหนียว
อืม
เดี๋ยวมันก็จะเหนียว
กระมัง
ตักแล้ว ตักแล้วก็เราก็ใส่พริกแกงเผ็ด คนมีฟันก็จะพากันเหนียว
พี่ก็ไม่ฟัน เองก็ไม่มีฟัน
อืม
ใส่ปรุงรสมันแล้วใส่หมูไปก่อน
ปรุงเลย ปรุงเลยปรุงเลย
แต่หมูก็
<coughs> โอ้ยฉุน มัน สับนกฉุนทิ้งนะ น้ำตาลน้ำปลาเกลือน้ำตาลน้ำปลาเกลือซอส
อะไรเห็ดอะไร
ต้องหั่นมาทางนี้ ยันห้าเห็ดอะไรไม่กิน เห็ดนั่นไม่หาไม่กิน
เห็ดพิษ
ให้เห็ดไอ้นั่น มันเป็นคนเขาตอก พวกไม่กินหรอก เห็ดตื้นเอาเห็ดน้ำตาล น้ำตาลทรายลง หวานนิดนิดนึง น้ำปลาเค็ม นี่หน่อยผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหูหมู
กินข้าวยังหนูวะ
<laughs>
ยัง
ยังแต่ก็ไม่ทำอะไรเรียกมาดูหมูก็ไม่มา เออทีนี้ก็จะสุดซาเลย ก็ ผัดเผ็ดหูหมู เดี๋ยวก็เหลือใส่พริก ใบมะกรูดก็เสร็จแล้ว ซื้อของฝันไม่มีก็ซื้ออะไรมากินนะตะเกียบคน มะกรูด มะกรูดก็จะขอ เคเลเคเล เคเลเคเล เสร็จแล้วผัดเผ็ด ไม่ใช่หนังหมูอันนี้ไม่ใช่หนังหมูนะเป็นหูหมู หัวหมูหูหมูอะไร จบเสร็จแล้วก็เสร็จแค่นี้แหละ กินไม่เป็น